หลายครั้งที่เราเคยเห็นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้สวยนะคะ อาจจะไม่ได้ดู perfect นะคะ แต่รู้สึกว่าทำไมออร่าในตัวของเขานะคะ มันถึงแบบทำให้เรานะคะ มองเห็นแล้ว รู้สึกว่าเขาดูดีมากๆ มีออร่ามากๆนะคะทำให้ผู้คนมากมายนะคะ สนใจไปที่เขานะคะ และวันนี้นะคะ ครูนูได้นำวิธีสร้างออร่าในตัวคุณมาฝากกันค่ะ การที่เราจะมีออร่าในตัวของเราก็คือการที่เรานะคะ อาจจะไม่ได้ว่าเป็นคนที่สวยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรามีความมั่นใจนะคะ เราเปลี่ยนโลกภายในของเรานะคะทำให้เราเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนอารมณ์นะคะ มันก็จะสามารถให้คุณนะคะ มีออร่าเปล่งประกายออกมา เหมือนกับที่เขาว่านะคะ โลกภายในสร้างสรรค์โลกภายนอกใช่ไหมคะ พอเราเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก คุณก็จะสามารถนะคะทำให้ออร่าข้างในมันเปล่งประกายออกมา และทำให้ผู้คนได้รับรู้ว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ดูสวย ไม่ได้ดู perfect นะคะ แต่ว่ามีความมั่นใจนะคะ ถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจในตัวเอง และก็ส่งคลื่นอารมณ์ที่ดีออกไปนะคะ นั่นแหละมันก็คือการที่คุณนะคะ มีออร่าในแบบของคุณค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ง่ายๆเลยแค่เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนวิธีคิดของคุณนะคะ และส่งคลื่นพลังดีๆออกมานะคะ จากภายในมันก็จะทำให้คุณคนหนึ่งเป็นคนที่มีออร่าในแบบสไตล์ของคุณเลยค่ะ และเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ